ตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถแคมปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าตั้งโจทย์ให้เราว่ารถหน้าลอยเยอะ แล้วก็เวลาขับนั้นโยกเยกโยกเยกนะฮะ เราก็ทำการปรับแต่งชุดแหนบให้นะฮะ ก็คือการที่เสริมแหนบ สิบหก มิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ นี่ครับแหนบ สิบหก มิลใช้ของสามมิตรนะครับ เป็นแหนบ สิบหก มิลนะครับทำการดัดแปลงนะฮะ เอ่อเอาแหนบ สิบหก มิลของตัว All New เอามาตัดดัดแปลงทำให้ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มแหนบสองงอเข้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ รถของลูกค้าเนี่ยเป็นรถ standard ซึ่งเป็นตัวแหนบที่มีความอ่อนโยนมากกว่า ซึ่งถ้าเราเอารถมาดัดแปลงแล้วทำให้น้ำหนักรถเรามากขึ้นนั้น เราจำเป็นที่จะต้องเสริมแหนบนะครับ เมื่อเราเสริมแหนบนั้นเนี่ยแหนบก็จะมีความแข็งมากขึ้น เวลาเราขับรถรถจะไม่โยกเยกง่ายนะครับนี่ฮะรถของลูกค้าจะเป็นทรงนี้นะ เราทำการเพิ่มแหนบ สิบหก มิลเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ ชิ้นนี้ครับแหนบ สิบหก มิลนะฮะข้างละหนึ่งแผ่น ใส่แหนบสองงอเข้าไปด้วยนะฮะก็ข้างละหนึ่งแผ่นเช่นเดียวกัน ส่วนตรงเตงที่ยาวนะครับ เราเอามาตัดให้สั้นนะครับ เพราะว่าถ้าปกติแล้วตรงเตงเขาจะยาวลงมาขนาดนี้เลยนะครับ เราก็ทำการตัดให้สั้นและมนหัวให้สวยงามนะครับ รถของลูกค้าก็จะอยู่ในทรงที่เป็นประมาณทรงเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมก็คือจะมีเหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักได้ แล้วก็รถนั้นก็จะไม่โยกเยกไม่ย้วยจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ดูฮะนี่ครับ ก็ยังยืดหยุ่นได้นะ เห็นไหมฮะ อ่าจับโยกก็ยังยืดหยุ่นได้ครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็ยังยืดหยุ่นได้ โอเคก็ รถก็จะอยู่ทรงเดิมหรืออาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าแหนบเนี่ยก็จะมีความแข็งมากขึ้น ก็คือรถจะไม่โยกเยกจนเกินไปนะฮะ เวลาขับขี่ก็จะหน้าไม่ลอยจัด แล้วก็ทางด้านท้ายก็จะไม่ย้วยจัดนะฮะเราทำให้ใหม่นะครับ เสริมแหนบรถแคมปิ้งครับ โอ้โห ให้ดูครับ <laughs> ช่วงล่างนะครับ รถแคมปิ้งครับนี่ฮะ เป็นสายรถแคมปิ้งก็เราก็เสริมแหนบให้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับสำหรับรถสายแคมปิ้งก็บอกเราได้นะ นะฮะอืมเขาจะรับน้ำหนักเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถเขาเนี้ยค่อนข้างหนักนะครับ เนื่องด้วยรถเราจะมีสัมภาระอะไรมากมายเนี่ยนะฮะตัวรถก็จะหนักขึ้น ดังนั้นถ้าเราไม่ได้เสริมแหนบเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับ ท้ายรถเขาจะด้อย แล้วก็แหนบที่เขา รับน้ำหนักเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะ ซึ่งแหนบตัวติดรถของเขาเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยแหนบจะบางนะครับ แหนบจะค่อนข้างบาง แล้วก็จะมีความอ่อนนุ่มนะครับ ดังนั้นเมื่อเราอยากจะให้รถนั้น ช่วงล่างเรารับน้ำหนักได้ได้ดีเนี่ยนะฮะเราก็ควรที่จะต้องเสริมแหนบเข้าไปช่วยนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบป้องกันแหนบบิดเข้าไปด้วยนะครับ อยู่ทรงนี้ครับคันนี้ก็ส่งงานครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงเตงน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วได้ไหมน่าจะได้นะครับเจ็ดนิ้วแปดนิ้วเนี่ยนะฮะ ตรงเตงเราก็มาทำการเว้าตัดให้ใหม่สวยๆนะครับ โอเคนะทรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ให้ดู นี่ทางด้านหน้าด้านหลัง นะฮะถ้าเขายกตู้ออกนะครับ ถ้าเขายกตู้ออกแล้วเนี่ยนะฮะแหนบก็จะมีช่วงเด้งให้นะฮะขับรถเบาก็จะไม่กระด้างเกินไป เวลายกตู้ออกหรือว่ายก อุปกรณ์ของเราอย่างเช่นหลังคาบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรายกออกปุ๊บเนี่ยรถก็จะลอยขึ้นนะครับแหนบชุดบนจะลอยขึ้นทำให้เกิดช่วงเด้งนะฮะขับรถเบาก็จะไม่จะไม่แข็งเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้จะลอยขึ้นมีช่วงเด้งให้นะครับ จะวิ่งกับแหนบตัวชุดบนอย่างเดียวนะฮะเวลารถหนักก็จะมารับกับแหนบกระดาน ตัว สิบหก มิลของเรานะครับ จะเป็นแหนบดัดแปลงนะครับ ให้ดูครับนี่ฮะ ประมาณนี้โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ สายรถแคมปิ้งครับ คันนี้เป็นโฟวินหรือเปล่าเอ่ยขอดูนิดนึง อ๋อคันนี้ไม่น่าจะใช่โฟวินครับ อ่าเป็นธรรมดาแต่ยกสูงนะครับ ธรรมดาแต่ยกสูง โอเค ให้ดู ทรงสวยๆเอาไว้ลุยป่าลุยเขาไปนอนกลางป่าได้สบายครับขอบคุณมากๆครับ